มีลักษณะ แบบนี้ เรียกว่าอะไรกันแน่นะครับ แล้วก็ มีความเก่าหรือเปล่านะครับนี่หนักมากนะที่ผมถืออยู่นะครับเป็นชั้นหินธรรมชาติเลย นะครับเป็นชั้นหินธรรมชาติแล้วก็มีผลึกสีขาวๆแบบนี้ งานแบบนี้ลักษณะของแบบนี้ ไม่ใช่หากันง่ายๆ
ครับ
คนที่จะได้ครอบครองคือคนที่เป็นเจ้าของเท่านั้นส่วนส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะ
ครับ
นะครับพี่ครับสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ สอบถามหน่อยมาจากจังหวัดอะไรครับ
ศรีสะเกษครับ
มาจากศรีสะเกษเดี๋ยวจะเถิบเข้ามาใกล้ๆผมหน่อย <laughs> ผมจะบอกว่า เนี่ยที่เอามาเนี่ย เอาตรงๆเลยนะ
ครับ
มันมันไม่ใช่คำว่าหลากหลายมันคือของที่แปลกมากๆนะครับมันใช้คำว่าหลากหลายไม่ไม่ได้ครับมันคือของที่แปลกมากๆดูครับที่พี่เขามานะครับ
ครับ
นี่เป็นคล้ายๆกับ อืมชั้นหินบางอย่าง
ก็เรา
แสง
ใช่แสงมันเป็นเรียกว่าเหมือนเพชร
แสงแวววาวเหมือนเพชรนะครับที่คุณพี่สงสัย
ใช่ เขาเป็นอะไร
ก็คือว่า มันคืออะไร
ครับ
นี่เป็นลักษณะกลุ่มหินนะครับนี่เป็นลักษณะกลุ่มหินเรียกว่าเท่าที่ผมศึกษานะครับมันจะคือพวกหินคอร์ส นะครับหินคอร์สก็คือ ซื้อหากันนะ เขาซื้อหากันนะด้วยความใสสะอาดนะครับจะวัดกันที่ความใสสะอาดในกลุ่มของหินที่มี บางครั้งเขาเรียกนักสะสมเรียกว่าหินช่อนะครับ
ครับ
บางบางกลุ่มจะมีอันใหญ่ๆอย่างนี้เลย
อ๋อจะเป็น
นะ
ใช่ครับ
ช่อเราก็มีหรอก
เป็นช่อก็มีเหรอ
มีช่อยาวกว่านี้เป็นช่อช่อ
มี
อ่าเป็นช่อสวยๆแล้วโดนไฟจะสวยมากส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอ่านักสะสมส่วนใหญ่ก็จะนำเป็นมามาทำเป็นที่ประดับบ้านอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ
นะครับหินพวกนี้เป็นลักษณะที่ส่งแสงแวววาวนะครับ
ครับ
อ่ะอันนี้เห็นบอกว่ามีก้อนใหญ่กว่านี้ขอดูหน่อยขอดูหน่อยครับ อันนี้เราเราทุกๆเรื่องเลยนะ ตัวผมนี่ก็ทุกๆเรื่อง นะครับเป็นลักษณะแบบนี้ นี่มีชั้นหินอยู่เลยนะครับได้มายังไงอะครับ
ก็เอาหินมาถมบ้านนั่นแหละเขาเก็บไว้นานแล้ว ถมบ้านนั่นแหละพ่อแม่เราไม่รู้
ที่ถมบ้าน
ใช่แต่รุ่นพ่อรุ่นแม่นะ
เอาเจอนานแล้วเหรอ
นานครับ
นานแล้ว
เจอนานมาก
ใช่เราไม่รู้ว่าทำอะไรแล้วก็เคยเห็นที่นี่เราก็เออเอาไปไปดูดีกว่า
ครับ
อาจารย์ออสครับอาจารย์ออสเนี่ยฝากถึงอาจารย์ออสนะวันนั้นที่ที่เราได้ไปออกรายการกันผมก็ เมมเบอร์ไว้ <laughs> แต่หาไม่เจอนะครับลักษณะ แบบนี้ เรียกว่าอะไรกันแน่นะครับ แล้วก็ มีความเก่าหรือเปล่านะครับนี่หนักมากนะที่ผมถืออยู่นะครับเป็นชั้นหินธรรมชาติเลย นะครับเป็นชั้นหินธรรมชาติแล้วก็มีผลึกสีขาวๆแบบนี้ งานแบบนี้ลักษณะของแบบนี้ ไม่ใช่หากันง่ายๆ
ครับ
ผมไม่รู้ว่ามีค่ามีราคาหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเขาจะเล่นตามความสวยนะครับตามความสวยงามก้อนใหญ่ก้อนเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
เป็นช่อขึ้นมาสวยๆเป็นพวงขึ้นสวยๆอย่างเงี้ยครับเหมือนเห็ดอ่ะ
ใช่ ครับ
เหมือนเห็ดเข็มทองเนี่ยจะสวยมากๆ
มีเป็นแท่งแท่งออกมาเหมือนฟัน เออ
แต่ว่ามันเป็นชิ้นๆตัวนั้นนะเนาะแต่ตัวนี้มันเป็นก้อนเป็นก้อนเลยตัวอยู่บ้าน
อืมเขาเรียก ฟันอนุมานนะเขาเรียกมันเป็นแท่งออกมา
อืม อ๋อมันเคี่ยวเหรอ
ใช่เป็นเชือก
อ๋อ
อีกตัวหนึ่งแต่เราไม่ได้เอามา
เป็นว่า
อ่าโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับ เราเราได้ความรู้ตรงนี้ไปด้วยนะกับเพื่อนๆนะครับแบบนี้สวยมากนะครับนี่คือธรรมธรรมชาติสรรสร้างนะ
ครับ
ไม่ใช่คนสร้างขึ้นแน่นอนเพราะดูชั้นหินนะครับ
ใช่ ใช่
ดูชั้นหินครับ
แต่เล่นกองให้เป็นแท้
สวยงามมากๆนะครับ ระยิบระยับเลย นะครับ บางคนก็จะเอาไปเป็นเครื่องประดับอย่างที่ผมบอกก็คือประดับบารมีเอาไว้ดูเอาไว้เอ่อเป็นของหายากไปอะนะครับ
ใช่
นะครับ อืมสุดยอดนะครับกว่าจะเป็นแบบนี้ได้นะครับ
ครับ
ต้องอายุกี่ปีนะครับเยอะนะครับเยอะผมว่าเยอะ
เยอะเยอะ ครับ
ด้วยชั้นหินต่างๆนะครับ ที่แทรกอยู่เพราะฉะนั้น นี่เหมือนรังผึ้งเหมือนรังผึ้งเลย นี่ครับ เคยเคยกินน้ำผึ้งใช่ไหมครับจะเห็นว่ารังผึ้งเนี่ยเขาจะเป็นโครงสร้างคล้ายๆแบบนี้เลย
เราก็ไม่ได้ล้างอะไรเลยนะ
โอ้สวยจัง
มันจะเป็นเหมือนเป็นเบ้าเป็นเบ้านั่นนะ
อืมอืมฮึ
กลมๆเป็นกลมๆสี่เหลี่ยมพอมันแตกก็เห็นแบบนี้เลย
อ๋อพอมันแตกเราก็จะเห็นแบบนี้
ใช่ ใช่
ครับผม นะครับหรือใครมีความรู้นะครับมากกว่านี้นะครับก็บอกของเราบอกเราได้นะครับ นะครับบอกเราได้แล้วก็นี่ที่นำมาอันนี้คือสงสัยอะไร
ไม่รู้ว่าอะไรกันแหละ
ไม่รู้
เป็นมรดกเหรอครับ
ใช่
อ่ะคือยังไงครับ
คือพ่อแม่เนี่ยที่ไอเก็บไว้ให้แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเออมันขายได้หรือมันไม่ได้หรือมันเป็นอะไรไม่รู้แต่เขาบอกว่าที่ที่เขาไปตรวจแล้วอ่ะเขาบอกว่ามันเหมือนทองคำแต่ไม่รู้ว่าของวัตถุโบราณไง
เหมือนทองคำแต่ไม่รู้ว่าเป็นทองคำหรือเปล่า
ใช่แต่เขาบอกว่า ใช่ไม่รู้ของ
ใช่
จากจากรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นพ่อรุ่นแม่แล้ว
ทองคำ ไม่ไม่ ใช่เขาเอาไปแล้วแต่เราขอคืนแล้วเขาไม่ให้ที่เขาไปตัดดูแล้ว
อ๋อมีคนไปตัดมาแล้ว
ใช่
แต่เขาไม่ให้เราคืนแต่เขาบอกว่าเออมันของวัตถุโบราณ
นะครับ มีคนตัดไปแล้วด้วยนะครับแล้วก็ไม่คืนด้วยนะครับคิดว่าเป็นทองหรือเปล่าสีเหมือนทองซะด้วยนะ
ไม่ใช่ใช่เราเนี่ยเราตัดไปเหมือนทองแล้วคิดเป็นยิบมายับ
นะ เขาก็ไม่คืนเรา
อืม
ใช่
เขาก็ไม่คืนเรา
เขาใส่
อันนี้ก็อาจจะเป็นตะกั่วนะ เดี๋ยวทุกอย่างจะถูกตรวจสอบนะครับกรอบทองกรอบนี้ไม่แท้ แบบนี้คือหินหยกธรรมดาทั่วไปอ่ะผมคืนก่อนอันนี้กรอบทองไม่แท้ นะครับส่วนอันนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยพิสูจน์นะครับเดี๋ยวค่อยพิสูจน์กันกรอบทองอาจจะได้ไม่เยอะมาจากมาตั้งศรีสะเกษเดี๋ยวผมจะเอ็กซเรย์ให้สองอย่างนี้นะครับที่เป็นโลหะหินเราเอ็กซเรย์ให้ไม่ได้นะครับนะครับจากการศึกษาพวกหินพวกแร่ผมก็ศึกษาหลายๆด้านแต่ว่านะครับต้องตรวจสอบในหลายๆท่านนะครับที่จะให้ความเห็นนะครับคลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับถ้าใครนะครับรู้จักในลักษณะอย่างนี้แล้วก็ เป็นแร่อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับแล้วก็ เรื่องราคานะครับก็พูดเข้ามาได้นะครับเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเป็นค่าของการสะสมนะครับนะครับอาจจะไม่มีค่าตายตัวนะ
ครับ
อาจจะไม่มีมูลค่าตายตัวไปไปเอ็กซเรย์กันครับเอ็กซเรย์เพียงแค่สามอย่างนี้ดูซิว่าก้อนนี้ที่คุณพี่บอกอยากให้เป็นทองเนี่ยจะเป็นทองไหมนะครับผมไม่บอกตอนนี้นะครับว่าคืออะไรนะครับ
แต่เราก็ไม่รู้แหละแล้วแต่ก็สงสัยว่ามันคืออะไร
ไปไปเรียนรู้ด้วยกัน ไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับเชิญนะครับด้านนู้นเลยครับยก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 ไหวไหม
ไหวนะ
อ่ายกไหวยกไหวประคองหน่อยครับ นะครับเอ็กซเรย์เลยนะครับ
ครับ
ตอนนี้ผลออกมาแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ ผลที่ได้นะครับ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีตะกั่วผสมอยู่หนึ่งเอ่อ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปแล้ว แท่งนี้คือแท่งทองแดง นะครับ ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ นี่คือตะกั่ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะ ตะกั่ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับตะกั่วเกือบบริสุทธิ์เลย นะครับ อ่ะโอเค
บริสุทธิ์
ตะกั่วตะกั่วอ่ะเดี๋ยวเราไปที่จุด อ่านู้นกันนะครับ ทั้งตะกั่วทั้งทองแดงเนี่ยเกิดขึ้นมาหลายปีนะครับเกิดขึ้นมาเป็นร้อยร้อยปีนะครับเพราะฉะนั้น
ร้อยปีเลย
อ่าครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแร่พวกนี้นะครับหรือโลหะพวกนี้ได้เกิดการผสมมา เยอะแยะมากมายนะครับในในโลกใบนี้ นะครับไม่แปลกที่หลายๆคนจะเจอแล้วก็สงสัยว่ามันเป็นของโบราณหรือเปล่า นะครับไม่แปลกเลยแต่
เราไม่รู้นะเราไม่รู้เรา
เราไม่รู้เราไม่ผิดแต่การที่เราไม่ได้ทดสอบต่างหากที่เราจะทำให้เราเนี่ยคาใจไปตลอด
ใช่ใช่ใช่จริงแหละ
จริงไหม
ใช่ไงใช่
จริงครับ
พากันแหละ
อ่ะ สิ่งที่เป็นทองตรงนี้เหลือนิดเดียวทองพวกนี้จะบางมากๆนะครับร้านทองที่เขามีพร้อมให้ใส่อะไรเงี้ยครับสำหรับงานลักษณะงานบางแบบนี้นะครับไม่ใช่งานมาตรฐานนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นงานบางๆอันนี้แหละที่จะทำที่จะให้ค่ารถเราได้
อืม
นะครับค่ารถเราได้ส่วนอันนี้นะครับ หากมีใครสนใจนะครับ นะครับหากมีใครสนใจก็สามารถติดต่อน้องได้โดยตรงนะครับสวยมากนะ นะครับสวยมากนะ นะครับลองดูในเว็บไซต์วิบวับมากเลยถ้าเป็นตอนคืนถ้าโดนแสงผมว่าจะสวยสวยไหมเคยเคยดูไหม
สวย ครับเคยครับ
เคยเนาะ
ว่าอยู่บ้านเราลองลองปิดไฟแล้วเราส่องไฟใส่มีแสงมัน
รอลองปิดไฟแล้วก็ส่องดูแสงจะวิบวับมากใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่มันก็จะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ระยิบระยับอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โอโอเคเลยครับ
มันก็ชื่อหินอะไรนะคะ
คล้ายๆกับหินคอร์สครับ นะครับเป็นหิน โปร่งแสงนะครับหินโปร่งแสง ถ้ามีลักษณะนี้ขึ้นสวยๆแท่งยาวๆเนี่ยแท่งยาวๆเป็นพุ่มสวยๆเนี่ยจะแพงมากๆเลยเพราะลักษณะคล้ายเพชรนะครับแล้วให้แสงดีมากนะครับสวยมากๆเลยอ่ะอยากอยากซื้อไว้ให้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ซื้อไว้ให้เป็นวิชาการให้กับคนที่มาที่ร้านได้ไหมครับสักอันหนึ่งอันเนี้ยอันน้อยเนี้ย นะครับเอาอันน้อยเนี้ยอ่ะโอเค นะครับแล้วแต่พี่จะขายให้ผมเท่าไหร่เอางี้ครับแกะอันนี้เลยไหมลุยเลยนะ
ครับ
อ่ะลุยเลยครับ กรอบแบบนี้จะบางและเบามากนะครับก็ไม่เป็นไรนะ
ครับ
ตามสภาพแล้วก็ตามน้ำหนักทองเปอร์เซ็นต์ทองเลย
ครับ
นะครับ ผมจะดำเนินการให้ มาดูน้ำหนักกันนะครับ น้ำหนักก่อนที่จะหลอมนะครับ ปึ๊บ สองกรัมเอาละสองกรัมก็โอเคโอเคสองกรัมได้อยู่
ค่ารถนะ
นะ เติมน้ำมันมาเท่าไหร่ถามก่อน เติมน้ำมันมาเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวผมมาประเมินให้นะ
ฮะ
ค่ะ
หนึ่งพัน ไปกลับต้องสองพันถูกต้องไหม
ใช่
ใช่ครับ
อืมไหนจะค่ากินเราอีกค่าเสียเวลาเราอีก เออโอเคไม่แน่หรอกอาจจะมีคน ขอไปดูแลต่อก้อนนี้ก้อนใหญ่ๆเนี่ยสวยมาก
ครับ
นะครับอาจจะมีคนขอดูแลต่อก็ได้นะครับเราอาจจะได้ นำเงินไป เจียดใช้ประโยชน์อย่างอื่นเนาะลองดูนะครับไปหลอมกันเลยครับ อ่ะเชิญจุดหลอมตรงนู้นนะครับเนี่ยหลอมออกมาแล้วนะครับ ได้
อันนี้มัน
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์
พลอยนะ
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก่อนหลอมนะครับสองกรัม
ไปปล่อย
นะครับเหลือ หนึ่งจุดแปดเก้า กรัมนะครับอาจจะมีคราบเทียนนะครับต่างๆติดด้วยนะครับเดี๋ยวผมคิดเงินให้นะครับ หนึ่งจุดแปดเก้า นะครับคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ทองอยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับคูณด้วยฐานทองคำนะครับ ออกมาแล้วนะครับนี่ได้เท่านี้
ครับ
ได้อยู่ไหม
ได้
สามพันสามร้อยหกสิบสี่ บาท
ครับ
สามพันสามร้อยหกสิบสี่ บาทโอ้โห เหนื่อยเลยเหนื่อยเลยอย่างนี้
ไม่เป็นไรนี่
อันเนี้ย จะให้ผมซื้อกี่บาท โดยที่ผมไม่รู้ราคาหรอกนะ
ผมก็ไม่รู้
ไม่รู้และไม่รู้เหมือนกัน
ครับแล้วแต่
แล้วแต่ผม เอาละผมคิดหนักแล้ว
ถ้าถ้าถ้าขายได้ก็โทรไปหาแล้วกัน
อ๋อถ้าขายได้โทรไปหาแล้วกัน
ถ้ามีคนซื้อ
เอาเอาอย่างนี้เอางี้ อันเนี้ย ผมเก็บไว้ถ้าใครอยากจะสะสมนะครับ หรือว่าอยากจะเห็นนะครับ ก็โทรมาซื้อนะครับ ผมได้นะครับ เท่าไหร่ผมโอนให้หมดเลย โอเคไหม
โอเคครับ
เดี๋ยวจดเบอร์โทรนะครับ แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ไว้ให้ผม แต่ก้อนใหญ่ผมไม่ไม่รับไว้นะ เพราะว่าอ่ามันเป็นทรัพย์สินที่เราควรเก็บนะครับ
ครับ
นะครับ อ่าอันนี้ผมจะรับไว้
เอาไว้ให้แล้วนะ
นี่สวยเลย
เบอร์มันเขียนไว้นะ
อ่า เบอร์เขียนเขียนไว้ให้ผมแล้ว อ่า อยู่นี่ครับ อยู่นี่ โอเคครับ มาเจอผมวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็หายห่วงแล้ว
หายห่วงแล้ว
หายหัวแล้ว
นะ ไม่มีอะไรคาใจแล้ว ได้ตรวจสอบได้รู้ทุกอย่างแล้วนะครับ ทั้งหิน ทั้งโลหะนะครับ วันนี้มาเจอผมแล้วก็ทีมงานรู้สึกไงบ้างครับพี่
ข้าวเป็นกันเอง
ตื่นเต้นเนี่ยมา
ไว้ใจตื่นเต้น
<laughs> ไว้ใจเป็นกันเองตื่นเต้น
ใช่ก็เราไม่เคยเออว่าเรามันไม่รู้ว่าเออมันคืออะไรทีนี้เราก็ได้มารู้แล้วก็เออโอเค
ตื่น อ๋อ
หายข้องใจแล้ว
เออหายข้องใจว่ามันคืออะไรมันเป็นวัตถุโบราณอะไรเราไม่รู้เลย
หายข้องใจแล้ว หายข้องใจแล้ว
ใช่
เดี๋ยวผมให้พระหลวงพ่อรวยไปด้วยนะครับ แล้วก็ยอดเนี้ย ยอดเนี้ย ผมให้เพิ่มเป็น สี่พัน บาท นะ
ครับ
ผมให้เพิ่มเป็น สี่พัน บาท เพราะว่าไหนๆเราจะเสียค่าน้ำมัน สองพัน แล้วค่ากินอีกอย่างน้อยต้องมีพันหนึ่งเหลือแค่พันกว่าบาทเองอะ่ะเออเหลือแค่พันเดียว
ครับ
นะ อ่ะไม่ว่ากันนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ถ้ามันบางไปผมกลัวมันจะฉีก
คือ คือสร้างเมื่อปีหกสองนะครับ สร้างเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็จะ ก็จะไอ้นี่หน่อย เหรียญสวยนะนี่หลวงปู่ดูครับ พรหมพันล้านนะครับหลวงปู่ดู นี่ครับ สวยๆแบบนี้เลย หมายเลขโค้ดอยู่ด้านหลังนะ นะครับ อย่าไปซื้อหวยนะครับ
ครับ
ให้ขยันทำงานเดี๋ยวก็ได้อ่ะโอเค สวย ให้หลวงปู่ดูน้องชาย
เยอะมากเลย
มาเจอกันนะ
คือตามนี้โหลด
ไปไปเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you นี่ได้ขนมได้น้ำส้ม อ่ะ ไป